เมื่อ 15 ปีก่อน 13 มิถุนายน 2549 พิธีพระราชทานเลี้ยงพระกระยาหารค่ำแด่สมเด็จพระราชาธิบดี สมเด็จพระราชินี และผู้แทนพระประมุข ณ ท้องพระโรงกลาง พระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬาร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 พระราชกรณียกิจและความสำเร็จทั้งหมดที่กล่าวมาของฝ่าพระบาท ทำให้องค์พระประมุขและพระราชอาคันตุกะทุกพระองค์ณที่นี้ต่างรู้ซึ้งตระหนักได้ดีว่า เหตุใดประชาชนของพระองค์จึงได้พร้อมใจกันทูลเกล้าถวายพระราชสมัญญามหาราช แต่หม่อมฉันตลอดจนองค์พระประมุขและพระราชอาคันตุกะทุกพระองค์ ที่มีไมตรีจิตพรั่งพร้อมกันมาร่วมงานขอถวายพระราชสมัญญาที่เรียบง่าย แต่มีค่าและสะท้อนถึงความรู้สึกของหม่อมฉันและทุกพระองค์ ณที่นี้คือ ฝ่าพระบาททรงเป็นมิตรที่รักและพึงเคารพอย่างที่สุดของพวกเรา ฝ่าพระบาททรงเป็นพลังบันดาลใจให้กับเหล่าพระประมุขร่วมกัน และสิ่งนี้คือเหตุสำคัญล้ำลึกของความพร้อมเพรียงกัน มาถวายพระเกียรติในครั้งนี้ หม่อมฉันองค์พระประมุขและพระราชอาคันตุกะทุกพระองค์ ณที่นี้ขอถวายพระพรฝ่าพระบาท และสมเด็จพระราชินี ทรงพระเกษมสำราญ และทรงพระเจริญพระชนสุขสิริสวัสดิ์พร้อมทุกประการ ทั้งขอให้ประเทศไทยและประชาชนไทยมีความวัฒนาผาสุกยั่งยืนตลอดไป ความตอนหนึ่งในพระราชดำรัสของสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านฮัสซานัน โบเกีย แห่งบรูไนดารุสซาลาม ผู้แทนพระประมุข และพระราชวงศ์ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2549 ณ พระที่นั่งบรมราชสถิต มโหฬาร ในพระบรมมหาราชวัง